จะขึ้นอีกแล้วพี่น้องสิขึ้นอีกแล้ว
เอา
หวังว่าคงบ่มีเหตุการณ์เนาะ
พร้อมหรือไม่
ใจยังเต้นอยู่พี่น้องเอ้ยอุ้ย
ถ้าพร้อมเลยยกมือให้ได้เด้อ ยังบ่ พร้อมหรือไม่ ถ้าพร้อมเลยยกมือให้ได้เด้อ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆสาม สองหนึ่งไป ไปนะไป ไปนะไปไปฮอตไปนะพี่เออทุกหาเร็วก็ไป ไปนะไปเอาเอาจนก็เห็นหมดเด้อเออเปิดขึ้นของรับเอายาวไป
ตอนมันทังนะพี่น้องเอ้ยขนลุก แผ่นดินสะเทือนเลยแหละ สิขึ้นอีกแล้วพี่น้องกำลังโปรยเงิน
เอา บังไฟบังนี้บังผู้ใดมีผลหาแก้วพี่น้องเลย ของผู้ใดเนี่ยยังไง บ่จักผู้ขากับบ่จักคือกัน
เอา หาแก้วเรียบร้อยมาดิเออ ปล่อยพ้นหาแก้วแล้วมาดิ ออกสะก่อนเด้อบังลาเด้อออกสะก่อนมาไกลๆสะก่อนเออ ออกไกลๆรัศมีอันตรายสะก่อนบังลาเออ
โปรยพันเดียว
บังไฟบังนี้ มีหดผลหาแก้ว มีหดหางเคิงกกขาขาวขาวหางเคิงยังพอไหนงามอยู่บ่เบิ่งเอาสีเท่าไหร่นะมันลงมาแล้ว เดี๋ยวนี้พร้อมแล้วบ่
นับถอยหลังเรียบร้อย
เร็ว
ส่งสัญญาณแดง
ด้านหน้าด้านหลัง เออพร้อมแบกแล้ว ขอให้
ยายออกมายายออกมา
บังไฟบังนี้จงโชคดีขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆสาม สองหนึ่งไป
ยับออกมายับออกมา
ไปไปไปนะไป
งามเลยเว้ย
เออ
ถอยจะเข้าจบเจริญไปขึ้นสูงๆเลยเลยมาดิเอา
นี่นี่ นี่นี่
เฮ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาดิเด้อ
เอาไปไปนะไปอย่าถอยหน้ามันไปนะไป เฮ้ยพวกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเที่ยวไปเรื่อย
ให้ขึ้นดูที่นี่ป่านนี้บอกไม่เห็นจักเธอพี่น้องเลยมาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องชาวบ้านตาโมหรือชาวบ้านไก่บ้านไก่มาชมมาแช่มาเบิ่งน้ำกัน
งามงามงามบังนี่
ในมือนี้
นี่ขายเขาเบิดปี เฮ้ย
เอา ฮัลโหล เอาท่านพันโทเพิ่นก็เออท่านพันโทภูมิก็ขึ้นมาท่าน เวทีพี่น้องพี่น้องเนาะมามนนำลูกนำหลานชาวบ้านตะโพของเขาเนาะหรือว่ามามน
เอาภาพมาไปสะก่อนเด้อทีมงานเด้อ ให้ภาษาภาพมาไปสะก่อน
มามนนำ มามนนำสาม
พระเจ้าเสียบังไฟใหญ่ขึ้นพี่น้อง
ฐานที่หนึ่ง
เตรียมปบพี่น้องเอ้ย
กำลังจะขึ้นเรียบร้อย
ญาติหักอยากเบิ่ง
ทางอนุกรรมการทางฐานไฟแจ้งมาเนี่ย
เอา
กำลังสิขึ้นอีกแล้ว
ขอให้ท่านจงโชคไป ที่นี่พี่น้องเอ๋ยทุกขาเร็วก็เห็นเลย
ไปไปจอน จงโชคดีขึ้นไปเรื่อยๆ
สังเกตควันพี่น้องเป่าเอ้ย บังไฟแสนพี่น้องบังไฟล้านนะฮะหาบ้างแต่ว่า
ทีมงานเจจอนอยู่ไหนทีมงานเจจอนอยู่ไหน
ยังบ่ทันได้จูดประมาณสามสี่โมงว่าซั่น
อย่ายากกันเด้อเวลาเด้อเอาสะกอนเลยนะออกมาสะกอน
<laughs> อยู่ดินง่ายง่องพี่น้อง
รอพักทางอนุกรรมการเพิ่มก่อน
มีแนวตักเองมันกับผู้แนวตักไม่ได้เนาะ
ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยคือของทีมงาน ของทีมงานกู้สวรรค์ หาเกียรติเรียบร้อยพี่น้อง เอา
เอา บั้งไฟ ฐานที่สอง เป็นบั้งไฟ ทีมงานงูสวรรค์ไฟแสนของท่านบุญยิ่ง
โปรยต่อพี่น้องตัวนั้น
ไชยันแสน ทีมงาน พร้อมลูกหลาน บ้านท่าโพเมืองไทยโพทองตอนนี้เพิ่นได้วาดผลหาแก้วแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ได้ปล่อยหางเพิงจักหน่อยเพิ่นสิปล่อยหางเพิงขึ้นให้เฮาเบิ่ง
โอ้ย จะมางามใช่ปะ โหยังขึ้นรูปๆพอมึง อ่า ตะหน่ายพี่น้องเอ้ย งาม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  ป่า ขันยนต์มาละตั้มพี่น้องเอ้ย ขึ้นงามอีหลี ปอ เสียงมันคือใหญ่แห้งแท้ตัวนี้ฮะ บังไฟล้านได้ยี่ใหญ่ปอ บังไฟล้านบางแรกวะนี่นะ หักเสียงมันใหญ่ได้เฮ้ย ปอดพี่น้องจ้า ผู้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 ไปพุ่นละผู้ อ๋อ ยนต์ก็มาพอดี ไปเยี่ยงเมืองยนต์มาแล้วผู้
มันคนละที่
<laughs> อ่าโอ้ย เป็นตะนาย
เจ้าเจ้าสองสองล้านสองสองล้านสองล้าน
บังไฟเครื่องล้าน
เจ้าเจ้า
โอเค
โอเค
ยับออกจากฐานจูดประมาณร้อยเมตรเป็นยังตั้งเนื้อเพื่อความปลอดภัย
ความปลอดภัยของพี่น้อง
บังไฟหาแสน
อา เซียคนส้มเด้อพี่น้องเด้อเจ้า
ถ้าพร้อมแล้วหางเครื่องไปเที่ยวมาแล้วขอให้ทีมงานเฮียไล่นั่งสามด้าน
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ถ้าคะแนนได้หลาย
หลาย
โอ้ยไป
นับสาม สอง
เดิน
ไป
ไป
เอ้า มิวสิกมา
ฮะ บ้านได้ด้วยเนี่ย ฮะ อยู่ป่าอยู่ดงกันหยัดพี่น้องเอ้ย หยัดอยู่บ่ท้อยเนาะ โอ้ โกกะมีพี่น้อง
อาบังไฟที่วังนึงนี่คือสมมติปัญหานะพี่น้องเนาะ
บริเวณอยู่ในป่าในดงกันหยัดพี่น้องเนาะ นี่ยังเต็มเบิดบังไฟในเต็นท์เลยพี่น้องโอ้โหเต็มเบิดเลยเนาะบังไฟน่ะยังบ่ได้จูด จักโมงเลย สี่โมงเลย
คือสมมติปัญหานะพี่น้องเนาะอาดีใจ
พ่อบ้านอยากเมื่อแล้วจัก
อ่า ลังเทือว่าโอ้ยมาเที่ยวงานบนบานตะโบ อ่าเลยเห็นไห้ที่กัน
บังไฟแตกได้นี่พี่น้อง บังที่สองแล้วเนาะแตกบังที่สองแล้ว
พี่น้องจากเพิ่งกะหรี่พี่น้อง
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า
เคยเห็นบังไฟแสน
คือเขาว่าเนาะโทรศัพท์มีปัญหาลงคลิปบ่ได้พี่น้องแต่จักยามได้สิได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
กรรมการจัดงานพี่น้อง
ลงตอนนั้นกับตอนนั้นพี่น้องเนาะ ตอนนั้น
ให้จับได้
เอ่อ ซ่อมได้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเพื่อความปลอดภัยของ
บ่สมราคาเนาะราคาตั้งว่าสี่ห้าหมื่น
ขอความกรุณาพี่น้องหลายๆเจ้า
แดดบ่มีบังอยู่พี่น้องเอ้ยปบออกมา
จูดขอฟ้าขอฝนประจำปีปีนี้
ถวายแทนปีนี้เจ้า
ก็คือทางบุญสิงห์พระเนจร พร้อมด้วย
เป็นฐานที่สาม
เป็นฐานที่สามตอนนี้
สำหรับฐานที่สองนับอย่าเฝ้านับ
ยังปล่อยหางเครื่องอยู่
เจ้าทุ่งบ่ทันนิ่งทุ่งบ่ทันนิ่ง
<laughs>
สาม
สอง
สอง
หนึ่งไป
หนึ่ง ไป
เข่ามือทองอยู่มาเนาะ
โอเคแล้วสามสองหนึ่งไป ไป เอ๊ะขึ้นสูงสูงลงซาซาได้เวลาหลายๆโชคดีโชคบานปล่อยเพลงนักอะไรเด้อ
มีแต่งามๆพี่น้องเอ้ย
ปล่อยเพลงเด้อพอหน่อยเด้อมาปล่อยเพลงเด้อเด้อ
บ้านนั้นจูดบั้งไฟมีแต่งามๆเพิ่งสิแตกสองบั้งเอง มีแต่บั้งงามๆ
บ่มีเพลงเอาบ่มีเพลงบ่นับสาม สองหนึ่งไป ขึ้นสูงสูง ทีมงานสิงห์ปาเนจอดจงโชคดีโชคหมาน ปล่อยเพลงมิวสิกบ่อยู่ <laughs> เออมิวสิกบ่อยู่แล้ว
เอาปล่อยเพลงให้แน่เด้อบัดนี้เด้อ ไป เอาพร้อมแล้วป่ะ อายังพอพร้อมอยู่แต่ทุก
อ๋อ มีแต่บังงามๆเนาะบังไฟบ้านนั่นนี่เนาะ คัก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  อันดับหนึ่งเลยพี่น้องจ๋า เว้นที่พี่น้องไงง่อง คนลีลอพี่น้องเอ้ย คนโพดคนโพ นี่ก็วงดนตรีพากันเมาเลย ป๊าด
เอาปล่อยเพลงก่อนดิปล่อยเพลงปล่อยเพลง
คือกระดอกกระเดี่ยแท้ละบ่
เปิดเพลงเลยเลยบาดนี้
อุ้ย
เพราะว่า
สุดพี่น้องเอ้ยสุดสุด
พวกเขา กระถึงแล้วแล้วที่นี่ก็มีกระพูดเขาต้องต้องงามกระถึงได้แล้วเปิดเพลงเลยเนี่ย
ไงง่อง
รอดหา
บังไฟลาด
ที่ ที่ว่าวินาทีนี้สำคัญที่สุด ไป บังให้ปีนี้ขึ้นคู่บังเฮ้ย อาบุมีจางหั่งเด้อ อาทั้งเสียไก่สอนเด้อให้ดีใจเด้อดอกไซเด้อ นะบังไฟปีนี้โอ้ยคักกะหลีนะ คือว่าบ่มีจางหั่งมีบังเดียวนะเฮียดำเนาะเจ้าเจ้า
เป็นตะนายพี่น้องโอ้ม่วนม่วน
เอาถือว่าเปิดเพลงไงหางเครื่องเข้านะ
บังไฟล้านยังบ่ขึ้นได้พี่น้องจ๋า
เปิดเพลงนะนะ
ค่ำบ่จะขึ้นนะโอ้ลีลาค่ะ อยากเบิ่งก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
เปิดเพลงไงพ่อนะเปิด ไปนั่งไปไปนั่งไปถือว่าเออ
โอ้ขึ้นขี้ผาเลยดิบของพุทธไส้เจ้าเจ้า
ของทานคุณกระไทย เออนาคชุริธร สนุกเกอร์พี่น้องเนาะ
อาทักบัตรอำเภอเจ้า
<laughs> ทีมงานสนุกเกอร์
มีแต่บางงามๆพี่น้อง
เฮ้ย
สีงามเลยสามสีงามเลยพี่น้องบังไฟละ
นี่มันเป็นบั้งไฟลาด แล้วพี่น้องเด้อ
เจ้า อันบังไฟของไฟอาจารย์
บังไพล้านพี่น้อง
บั้งไฟของทานในลุงวันนาอีป้าสมปอง
เจ้า
โรงงานข้าวปุ้นทันสมัยกับปุ้นแซ่บกับปุ้นพี่น้องเอ้ยเอา
จะขึ้นฐานเรียบร้อยเพื่อขอผ้าขอผล
หาง
ถวายแขนพี่น้องเอ้ย ติด
นี่ลุงวันนาอีป้าสมปองเอา
แต่พังล่างมาที่หนึ่ง
ได้นะนะ
ขอให้ ท่านลุงวันนาอีป้าสมปอง
เจ้า
ขอให้มันบานนะ
ขึ้นสูงสูง
เอามีลูกผู้ใหญ่ๆขึ้นแล้ว
ลงซาซา เข้าเวลาอะไรหลายๆเด้อ
เอา ถ้าหมดหางเทียมแล้ว
ความสำเร็จ เด้อ ให้ซื้อได้ให้หมานได้แล้วให้รวย
บังไพล้านบัง
เอา
ตั้งไหลมา
แรกพี่น้อง
เวลานี้หางเทิงกันแล้วพี่น้องไอ้
เจ้า เก่งบ่พี่น้องเก่งบ่เก่งจังเลยเด้อพี่น้อง
ไป ไปไปไป
ปาดพี่น้อง
เด้อ นี่นี่เลย
บังไพล้าน
จะเข้าบ้านเด้อจะเข้าบ้านเด้อ
งาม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 
ไปถ้าพี่น้องข้าแพงผู้เด้อ อย่าเข้าบ้านห้ามเข้าบ้าน
พอเขาแน่นอน
เออบ่เข้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้าบ้านเด้อ
พอเขาเด้อ ขอเพลง
เออเออโอเค
งามอะไร
ขอเพลงแล้วขอเพลง
โอเคโอเคไปไปตามไปตามตามไปตามดวงไปตามดวง ไปตามดวงเด้อพ่อไปตามดวงเด้อว่าสัตว์ถ้าเสียกันสอนว่าโอ้ย
งามพี่น้องอันดับหนึ่งเลยบังไพล้าน
บ่บ่
เหลืออีกบังหนึ่งพี่น้องบังไพล้าน
บ่ไปใส่ว่าสัตว์ ไปทางตามดวงเลยว่าสัตว์ตามบุญวาสนาเจ้า
อ๋อออกมาเลยเฮ้ย
โอเค
พอบ้าน
เอา
โอเค
พอบ้านออกมาเลย
ขอเพลงขอเพลง หนึ่งไป
อาฐานที่พ่อน้ำมพร้อมฐานที่สามพร้อมแล้ว เจ้า โอเค พักเพลงเอาไปเลยว่าสัตว์พักเพลงล่าท่าเจ้า อย่าให้ขาดระยะคือใส่กรอบเด้อ
เป็นอะไรแล้วบอกพ่อบอก
ยังว่าพอ
ปาด มันคือเข่าทั้งนั้นวะ